สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับวันนี้จะพามาดูรถเก๋งนะ เจ้าของต้องการขายด่วนนะต้องการใช้เงินนะก็เลยต้องขายถูกนะ สีสวยมากครับโอเคเพื่อไม่เสียเวลานะครับผมพาไปดูใกล้ๆเลยดีกว่าเนาะเอากับกล้องรีวิวเลยดีกว่านะครับ วันนี้จะมารีวิวคันนี้นะครับเป็น Nissan Almera นะครับ ก็ราคาถูกด้วยนะคันนี้เจ้าของต้องการขายด่วนนะสีสันนี่สดใสมากนะครับรถตอนนี้อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองมะแก้วนะ ป้ายทะเบียนสวยด้วยนะครับกพนะครับ56จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับทะเบียนอยู่นี่แล้วภาษีก็2567เลยครับคันนี้ สีนิ้งแบบแจ๋วๆมากนะ ขายถูกด้วยนะคันนี้ขายด่วนเลยนะครับเจ้าของร้อนเงินนะก็เดี๋ยวมาดูเล่มทะเบียนคันนี้สักหน่อยนะครับ ก็วันจดทะเบียนนะครับวันที่8กันยายน2559นะครับเป็นรถคศ2016นะครับรุ่น2016นะคันนี้เบนซินนะ ก็สีแดงนะครับคันนี้ เจ้าของต้องการขายด่วนแบบร้อนเงินเลยนะคันนี้สวยมากนะครับ รับรองว่าไม่มีชนแน่นอนนะครับคันนี้นะ แม็กนะคันนี้ ยางดีด้วยนะ ก็ดิสหน้าข้างหลังนี่เป็นดำนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ ยางอะไรยังใหม่อยู่เลย ยางอะไรยังใหม่อยู่เลยนะครับ เบาะดีนะ พอดีว่าเจ้าของต้องการขายแบบด่วนนะ ก็เลยให้ผมมารีวิวนะครับ แจ๋วเลยกระจกนี่ก็ 100% แทบ 100% ก็ว่าได้นะ ยางก็ยังดีอยู่เลยอ่ะ ครับเนี่ยยางยัง 100% อยู่เลยอ่ะ ยังดีอยู่เลยนะอันนี้นะ โอเคเดี๋ยวมาดูภายในกันสักหน่อยดีกว่าเดี๋ยวขอแอบดู ภายในนะครับ เปิดประตูมาอันนี้ไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้า ภายในโทนดำนะครับ แต่ข้างนอกสีแดงข้างในโทนดำนะครับ เกียร์ออโต้นะคันนี้ เดี๋ยวขอดูเลขไมล์สักหน่อยดีกว่า นะครับ เปิดมาก็เลขไมล์อยู่ที่ 78,445 นะครับ เห็นไหม แอร์เย็นเลยนะครับคันนี้ นี่ครับนิ่มๆเลยครับเดี๋ยวลองสตาร์ท ฟังเสียงสักหน่อยดีกว่านะครับ โอ้นี่ติดแล้ว แต่ว่า ติดเครื่องแล้วแต่ว่ามันนิ่มอยู่นะมันนิ่มมากมันก็เลยไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับตอนนี้ติดเครื่องอยู่นะ เกียร์ออโต้นะครับ ระบบภายในโอเคครบนะครับเนี่ย ใช้งานได้ครบทุกอย่างนะครับเกียร์ออโต้ด้วยนะ เบาะดีนะครับ ข้างหลังนี่ก็แจ๋วเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปทดลองขับขี่ดีกว่า เนาะเราไปดูเครื่องยนต์อีกทีหนึ่งไป ไม่ขึ้นวัดรอบขึ้นปกตินะครับข้างในนิ่มมากนะปล่อยมือขับสบายๆนะครับเพราะว่าข้างในสมบูรณ์มากนะแอร์เย็นฉ่ำนะครับ ระบบต่างๆใช้งานได้ครบนะครับ มาทดลองขับขี่ได้นะ นิ่มๆเลยครับคันนี้ ระบบไฟเลี้ยวต่างๆการเลี้ยวการอะไรก็ใช้งานได้ปกติเลย ว่าสภาพรถยังใหม่อยู่นะครับ เจ้าของก็ต้องการขายด่วนนะคันนี้นะ ใครที่อยู่ใกล้ๆสามารถมาทดลองขับขี่ได้นะจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะครับ ไม่มีปัญหาเลยอัตราการเร่งดีด้วยนะคันนี้ สมบูรณ์มากๆนะสำหรับรถเก๋งคันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์ดีกว่า นะ โอเคเดี๋ยวผมขอจอดข้างหน้าดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องเงียบมากนะครับ ขาเดิมนะ สำหรับคันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 199,000 บาทนะครับ 199,000 บาทสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาคุยได้นะโทรมาต่อรองราคากับเจ้าของรถก็ได้โดยตรงนะครับ เบอร์โทรอยู่ที่ชื่อคลิปแล้วนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปรออ่านคอมเมนต์นะครับ โอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ